นายกประชุมสบคสรุปขยับเวลาเคอร์ฟิวจาก ห้าทุ่มถึงตีสี่ เป็น ห้าทุ่มถึงตีสาม ลดลง หนึ่งชั่วโมง พร้อมให้ผ่อนปรนกิจกรรมด้านเศรษฐกิจและชีวิตประกอบด้วย ศูนย์การค้า ศูนย์แสดงสินค้า สนามพระเครื่อง ร้านเสริมสวยและศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ส่วนสุขภาพและสันทนาการอนุญาตให้คลินิกเวชกรรม สถานความงาม สปานวดแผนโบราณและสปาเท้า นอกจากนี้ยังมีฟิตเนส สนามกีฬา กีฬาทางน้ำ การละเล่นต่างๆ แม้กระทั่งสถาบันลีลาศและสวนสัตว์ส่วนโรงภาพยนตร์ต้องมีผู้เข้าร่วมไม่เกิน สองร้อย คน มีการนั่งห่างไม่มีการดื่มน้ำและการบริโภคป๊อปคอร์น สบคแถลงพบผู้ป่วยใหม่ สิบเอ็ด ราย เป็นคนไทยที่เพิ่งเดินทางกลับจากประเทศคูเวต ส่วนผู้ป่วยที่ยังรักษาอยู่เหลือ เจ็ดสิบสี่ ราย ด้านนายกยืนยันจะยกเลิกพรกฉุกเฉินในการผ่อนปรนระยะที่สี่ พร้อมวอนทุกฝ่ายเข้มงวดในมาตรการป้องกัน ขณะที่พลเอกสมศักดิ์รุ่งสิตาบอก นายกเห็นชอบให้ตั้งรองวิษณุเป็นประธานศึกษาการยกเลิกพรกและการเปิดประเทศตามที่ตัวเองเสนอ ส่วนสาธารณสุขแจ้งสบคอีก หก เดือน เตรียมใช้วัคซีนป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า ในมนุษย์ แต่ต้องได้รับการประเมินอีกอย่างน้อย หนึ่ง ปี รองอนุทินบอกรู้รายละเอียดกลุ่มกินหัวคิวจากผู้ประกอบการที่พัก ที่ทำเป็นที่กักกันของรัฐแล้ว พร้อมยืนยันดำเนินคดีทุกราย เนื่องจากมีหลักฐานการอนุมัติงบประมาณจากรัฐ อย่างไรก็ตามงบประมาณที่ใช้ตนเองเป็นผู้อนุมัติและมีการคัดกรองอย่างดีหลายชั้น แต่เมื่อเกิดปัญหาทางกระทรวงจะไม่ทนต่อการทุจริตไม่ว่าจะเป็นใคร นายประยุทธ์รองโฆษกอัยการสูงสุดชี้แจง เหตุผลที่สำนักอัยการสูงสุดไม่ฟ้องนายพานทองแท้ ในคดีฟอกเงินปล่อยกู้กรุงไทย สิบ ล้าน ว่าเป็นไปตามพยานและหลักฐานตามข้อเท็จจริง ซึ่งก่อนหน้านี้ศาลชั้นต้นก็มีความเห็นยกฟ้องเช่นเดียวกัน พร้อมยืนยันไม่มีการเมืองใดเข้ามาแทรกแซง ผู้ว่าการรัฐมินนิโซตาสหรัฐประกาศคำสั่งฉุกเฉิน ให้มีการระดมกองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิกว่า ห้าร้อย คน เข้าควบคุมสถานการณ์การประท้วงรุนแรง หลังกลุ่มผู้ประท้วงสีผิวบุกเข้าเผาและทำลายสำนักงานตำรวจมินนิแอโพลิส แสดงความไม่พอใจที่ตำรวจผิวขาวใช้เข่ากดคอคนผิวสีจนเสียชีวิต ขณะที่สำนักงานตำรวจมินนิแอโพลิสไล่ตำรวจผู้ก่อเหตุและผู้เกี่ยวข้องอีกสามนายออกจากราชการแต่ก็ยังไม่เป็นผล อย่างไรก็ตามหลายฝ่ายเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับผู้ตายวัย สี่สิบหก ปีที่ถูกจับในคดีใช้แบงก์ปลอม ยี่สิบ ดอลลาร์ซื้อของในร้านสะดวกซื้อเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุ